วันนี้เป็นวันพุธที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 พระ ในวัดของเราขณะนี้ 43 รูปตามรายงานนะ มีนาค อยู่ห้า นาค เมื่อเช้า หลวงพ่อได้ฟัง ธรรมเทศนาของหลวงตา หลวงตาเน้นเรื่องกรรม กรรมคือการกระทำ ถ้าเราทำกรรมดี กรรมดีก็จะให้ผล ถ้าเราทำกรรมชั่ว กรรมชั่วจะให้ผล หนทางแห่งกรรม ประตูแห่งกรรม หรือว่าหนทางแห่งกรรม ที่จะเข้ามา สู่ตัวของเราเข้ามาได้สามทาง เข้ามาทางใจ คือความนึกคิดเรียกว่ามโนกรรม เข้ามาเมื่อมโนกรรมคิดออกไปแล้ว ถ้าหากว่าคนตายนะ <laughs> ถ้าคนตาย มันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ คนเป็นน่ะคนเป็นคนอย่างพวกเรานะ พอคิดขึ้นมาแล้วก็ปล่อยไปทางกายการกระทำ ฆ่าขโมย ประพฤติผิด ประเวณี ถึงกินเหล้า อันนี้แปลว่าการกระทำกรรม กายกรรม การกระทำทางกาย วจีกรรมคือการพูด เรียกว่าการพูดด่าคนนั้นด่าคนนี้โกหกต้มตุ๋นหลอกลวงตอแหล ขี้โกหก พูดหาความสัจจริงไม่ได้ อันนี้ก็คือเป็นบาปกรรม ทางวาจา ในเมื่อ กรรม คือการกระทำความชั่วของตนเอง เข้ามาทั้งสามทวาร คือมโนกรรมกายกรรมวจีกรรม มโนกรรมคือความคิดกายกรรมคือการกระทำวจีกรรมคือคำพูด มันเข้ามาทั้งสาม แต่ว่าการเข้ามาทางกรรมทั้งสามทางเนี่ยครับไม่ใช่ว่ามันจะมาแต่กรรมชั่วนะกรรมดีมันก็เข้ามาด้วย เราจะเปิดประตูทางไหนประตูทางดีและประตูทางชั่ว เข้ามาสู่ใจมาตัวของเรา ถ้าละประตูทางดีก็คิดดี คิดดี คิดเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลคิดเพื่อสงเคราะห์อนุเคราะห์ คิดเพื่อ ความเผื่อแผ่เฉลือเผื่อแผ่ คิดเพื่อการกุศล สิ่งที่เป็นกุศลสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีแล้วก็คิด ในเมื่อทำออกไปก็ทำในสิ่งที่ดี ก็ว่างดเว้น จากศีลห้าที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้เราก็งดทุกอย่างเลย จะไม่ทำ วจีกรรมการพูดก็พูดไปในทางที่ดีแนะนำไปในทางที่ดี บอกกล่าวไปในทางที่ดีสอนไปในทางที่ดี อันนี้ก็เป็นว่ากุศลกรรมคือว่าเปิดประตูเข้ามา สู่ตัวของเราคือ มโนกรรมกายกรรมวจีกรรม ถ้าหากว่าเราเปิดประตูทางชั่วเข้ามาสิ่งที่มันเลวมันชั่วเราก็เปิดเข้ามา มโนกรรมกายกรรมวจีกรรม แล้วก็เราเปิด <laughs> ทาง มโนกรรม กายกรรมวจีกรรมทางดีเข้ามา บางทีความดีกับความชั่วเข้ามาชนกันใช่ไหมล่ะ มันมามันไม่ใช่ว่าคนเราไม่จะทำแต่กรรมดีอย่างเดียวไม่ใช่แต่ทำแต่กรรมชั่วอย่างเดียวใช่ไหม พอมันมาชนกันนะ เอาเครื่องคิดเลขมาคิดแหละท่าน ตั้งเรื่องเครื่องคิดเลขขึ้นมา <laughs> มาว่า ความดีกับความชั่วเนี่ย ทางไหนมากกว่ากัน ทางไหนมากกว่ากันดีกับชั่วนะ ถ้าหากว่าทางดีมากเราก็ไปในทางที่ดีถ้าทางชั่วมากเราก็ไปทางที่ชั่วใช่ไหมเขาก็ จับเขาก่อนแต่ว่า ความดีกับความชั่วไม่เสียหายนะเมื่อทำลงไปแล้วไม่เสียหาย ติดอยู่ในจิตในใจของเราเหมือนกัน เมื่อทำลงไปแล้วนะ แต่ถ้าหากว่า เมื่อทำ แต่ว่าก่อนที่จะ มรณะหรือว่าก่อนที่จะตาย มันทำกรรมดีและกรรมชั่วอย่างนั้นแล้วกรรมตัวไหนจะให้ผลก่อน นี่แหละตอนที่ให้ผลก่อนท่านบอกว่าถ้าเราคิดไปในทางที่ชั่ว ในขณะที่เราจะตายที่เราจะใจขาดนะ เราคิดโมโหโกธามิแต่คิดเรื่องกรรมชั่วที่ตัวเองได้กระทำไว้นะ มันก็ต้องตกไปทางชั่วซะก่อน ตกไปในทางเลวทางชั่วซะก่อน เพราะนั้นคนโบราณเขาจะบอก เวลาก่อนจะตายพุทโธพุทโธไปเด้อ แต่บางคนไม่เคยมีพุทโธ ไม่เคยมีพุทโธเลยทำยังไงใช่ไหมล่ะ มันก็ไปทางเลวทางชั่วอย่างเก่าแล้วนะ ถ้าคนเคยมีพุทโธมาก่อนหันเหเข้ามาหาพุทโธนะ เข้ามาหาพุทโธมาหาคุณงามความดี เราก็เข้าสู่คุณงามความดีไป ถ้าว่าเรา ไปในทางที่ไปคิดแต่เรื่อง บาปเรื่องกรรมที่ตนเองได้กระทำไว้ มันก็ไปทางต่ำแล้วทีนี้ตกไปทางต่ำนี่แหละอันนี้ก็คือการให้ผลของกรรม แต่เมื่อผลของกรรมแล้ว เมื่อเราไปตกไปใช้หนี้หมดแล้วนะ ไปใช้หนี้ใช้สินหมดแล้วไปตกนรกแล้วนะ พอกลับมา บุญกุศลก็รอคอยเราอยู่ เหมือนกับเรา หาเงิน ขณะที่เราเป็นคนเนี่ยเราก็ซื้อที่ดงซื้อที่ดินเอาไว้ใช่ไหมล่ะ เงินฝากธนาคารเอาไว้ฮะ แต่พอในสุดเขาจับไปติดคุกเพราะความชั่วใช่ไหม พอไปจุดพอพ้นจากคุกขึ้นมาแล้วก็ ตัวเอง แต่ว่าเมืองผีมันซื่อสัตย์กว่าเมืองคนเลย เมืองผีนะครับว่าเบี้ยวไม่มี เบี้ยวหนี้กันไม่มีเมืองผีตรงไปตรงมา พอกลับมาเนี่ยเราก็กลับมาใช้บุญกุศลของเราที่ได้ทำไว้ ที่เงินที่ฝากธนาคารเอาไว้มีที่ดงที่ดินทรัพย์สมบัติที่เราหาเอาไว้ เราก็ได้มาครองทรัพย์สมบัตินั่น นี่แหละสรุปแล้วก็คือ มันไม่ใช่แต่เราคิดแต่ถึงอนาคตสัมปรายภพตายแล้วแต่ก่อนยังค่อย ได้รับกรรมดีกรรมชั่วไม่ใช่นะพวก เราทุกท่านนะ ในปัจจุบันกรรมเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ถ้าเราเกิดขึ้นมาแล้วนะ เราขี้เกียจเรียนหนังสือขี้เกียจอ่านหนังสือเอาแต่ใจตัวเองทะเลาะวิวาทกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่เป็นคนเกเร อันไหนความชั่วขนมาใส่ตัวเองทั้งหมด สรุปแล้วคือเป็นเด็กชั่ว ต่อมาก็เป็น หนุ่มชั่วต่อมาก็เป็นผู้ใหญ่ชั่ว มันชั่วทุกอย่างทั้งมโนกรรมทั้งคิดไม่ดีด้วยทั้งทำไม่ดีทั้งพูดไม่ดีด้วย แต่คนนั้นจะเป็นยังไง พวกเราคิดสิจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปภายภาคหน้าไหม มีแต่จะเข้าคุกเข้าตารางคือตกนรกนะพูดง่ายๆตกนรกเมืองคนเมืองคนไอ้คำว่าขังคุกขังตาราง อย่างน้อยก็ปรับไหมใส่โทษ โทษสินไหม ทรัพย์สมบัติพ่อแม่หามาไว้ หาให้ ผลในสุดตัวเองทำกรรมชั่วไปทำสิ่งที่มันชั่ว หมด เอาเขายึดหมดขายหมดเพื่อใช้หนี้ใช้สินเพื่อถ่ายถอนตนเองออกจากคุกออกจากตาราง เงินคำทรัพย์สมบัติ ทุกจนเพราะอะไรเพราะ ตัวเองทำแต่สิ่งที่มันชั่ว ถ้าเราทำเกิดขึ้นมาแล้วทำแต่คุณงามความดีถึงจะคนเป็นคนยากจนก็จริงเกิดมาในตระกูลยากจนพอเกิดมาแล้วยากจนแต่ว่า เราพยายามถีบตัวขึ้นมาพยายามทำคุณงามความดีสิ่งไหนที่มันดีคิดดีทำดีพูดดี มาตั้งแต่เด็กมาตั้งแต่อ่อนแต่ออกคนต่อมาเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นคนดี ต่อมากันนั่นแหละคุณงามความดีที่เราได้กระทำไว้นั่นแหละ มันก็ส่งเสริมขึ้นมา เราก็เจริญงอกเงยงอกงามขึ้นมาทางทรัพย์สมบัติทางยศถาบรรดาศักดิ์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็มาหาเราได้เพราะเหตุเพราะ เราทำแต่คุณงามความดีทำแต่กรรมดี นี่แหละ อันนี้ก็คือปัจจุบันกรรม ที่มองเห็นกัน เพราะนั้นกรรมคำนี้อย่าไปคิดว่ามันเป็นมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นแต่ตามไม่จริงเนี่ยสรุปแล้วก็คือถ้าเราได้ศึกษาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนะ กรรมคำนี้กรรมคือการกระทำ มโนกรรม คิด โลภอยากจะได้ของเขา คิดพยาบาทปองร้ายเขา คิดเห็นผิดอยากทองนำทอง ทำนองคลองธรรม ทำดีไม่ได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่ว นรกสวรรค์ไม่มีตายแล้วสูญ เกิดมาแล้วนะ จะทำอะไรก็ทำ ถ้าว่าทำอะไรลงไปใครไม่เห็น ทำได้ทั้งหมด มันคิดว่ามโนกรรมมันคิดไปในทางที่เลวที่ชั่ว มันคิดอย่างนั้นนะ แต่พอเขาจับได้ไล่ทันเท่านั้นนะ ถึงจะมนุษย์ไม่เห็นก็เถอะพญายมทูตพญายมพบาลเนี่ยเขาเห็นอยู่แล้วนะการกระทำของเรา มันหนีไม่พ้นกรรมชั่วนะ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัส <coughs> ให้คำภาษิตว่า อัคตังดุกตังเสยโยปัจชาตปฏิดุกตัง การคิดชั่วก็ดีทำชั่วก็ดีพูดชั่วก็ดีอย่าทำเสียเลยดีกว่า เมื่อเราคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วลงไปแล้วกรรมชั่วที่เราทำไปนั้นจะตามให้ผล ตนเองนั่นแหละ จะเป็นผู้ได้รับจะเป็นผู้เดือดร้อนเมื่อภายหลัง นี่แหละหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านย้ำแล้วเน้นอีกว่ากรรมที่มันไม่ดีอย่าคิดอย่าทำอย่าพูดนะ แต่ว่าท่านพูดเรื่องกรรมแต่พอเราก็ มองตามที่ท่านพูดท่านกล่าว เหมือนกับผู้นั้นจะต้องตายซะก่อนจึงได้รับผลของกรรมไปตกนรกหมกไหม แล้วก็เกิดมาพบหน้าชาติหน้านะ แต่ตามไม่จริงในปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้ใช้กรรมคือการกระทำของเราในอดีตชาติ กรรมคนนี้มันมีอยู่สองอย่างนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ ปัจจุบันกรรมคือการกระทำในปัจจุบัน อดีตกรรมคือทำมาแล้วในอดีต อดีตคล้ายๆกับในภพหน้าชาติหน้าเนี่ยอดีตกรรม แต่เราทำเมื่อวานวันก่อน อดีตเหมือนกันนะมันทำวันวานมาก่อน เดือนก่อนปีก่อน เราคิดแล้วก็เราทำลงไปแล้วเราด่าไปแล้ว เราพูดสิ่งที่มันไม่ดีแล้ว แต่นี้เขาก็เอาคำที่เรา ทำเราพูดนะมาย้อนมาหาเราอีกทีนึง มาหาปัจจุบันมาหาวันนี้แหละมาหาเราในวันนี้ แปลว่ากรรมตอนนั้นไล่เราอยู่ตลอดเวลาเลยทีนี้ แต่ก่อนเมื่อเราพูดออกไป คำพูดอยู่ในใจของเราเนี่ยเป็นเราเป็นเจ้านายคำพูดใช่ไหมล่ะ พอเราจะไม่ได้พูดออกไปเราก็เป็นเจ้านายเราก็คล้ายๆเขาเป็น อันนั้นไว้อยู่ แต่พูดหลุดออกจากปากเราออกไปแล้วทีนี้ เราพูดดีแล้วเราพูดชั่วเนี่ย ถ้าเราพูดดีก็เป็นสง่าราศีเป็นสีแก่ปากเป็นวงศาคณาญาติศรัทธาญาติโยมใครๆก็ให้ความเคารพนับถือเลื่อมใส ไปให้ปากที่ไหนก็เป็นที่ยอมรับกัน เป็นที่ ไว้เนื้อเชื่อใจกันเพราะพูดดีแล้วก็ไม่ใช่โกหกพูดนะ ในเมื่อพูดดีแล้วก็เอาคำจริงมาพูดให้ผู้คนทั้งหลายให้ฟัง เนี่ยพูดออกไปแล้วก็ทำได้ต่างหากนะ แต่ว่าทำสิ่งที่ทำไม่ได้ก็ต้องบอกว่าทำได้ทำไม่ได้แต่พูดให้ฟังเป็นลักษณะอย่างนี้อย่างนี้นะ อันนี้เราก็ พูดให้ฟังลักษณะอย่างนั้น อันนี้แปลว่าการกระทำในขณะปัจจุบัน ไม่ใช่ว่าเราจะหวังแต่อนาคตอย่างเดียวไม่ใช่ปัจจุบันกรรมคือกรรมกับทำในปัจจุบัน อดีตกรรมก็อย่างที่ว่านะเราทำในอดีต ตามมากรรมมาตามมาให้ผล ในเมื่อเรา จะไม่พูด มันก็ไม่มีกรรม ถ้าเมื่อเราพูดไปแล้วกรรมที่เราพูดไปแล้ว พูดผิด พูดเป็นดีก็เป็นสีเป็นสง่าราศีอย่างที่ว่า ถ้าพูดออกไปเลวนะ นั่นแหละทีนี้ เขาเอาคำพูดตัวเองมันย้อนกลับมาทีนี้ มาเช็คบิลเราทีนี้ เราจะพูดยังไงก็พูดไม่ออกแต่สมัยก่อนพอพูดได้อยู่เบี้ยวไปเบี้ยวมาใช่ไหมล่ะ เบี้ยวไปเบี้ยวมาเพราะอะไรเพราะเราพูดไปแล้วก็ไม่มีใครจำได้ไม่มีใครบันทึกใช่ไหมล่ะ แต่ทุกวันในใหม่แล้ว พอเราพูดออกไปแล้วเนี่ยเขาบันทึกไว้ เสียงเราชัดๆเลยแล้วเราเบี้ยวไม่ออกเลยงั้นนะ พอเปิดเทปเปิดซีดีเปิด YouTube Facebook ให้ฟังเท่านั้นแหละจริงไหมที่คุณไปพูดตรงนั้นตรงนี้เรื่องนี้เรื่องนั้น คำนี้จริงไหมเลย พูดไม่ออกเลย เพราะมันเสียงตัวเองมันชัดเจนใช่ไหมล่ะ นี่แหละ อันนี้ก็ก่อนที่เราจะพูดก่อนที่เราจะกล่าว เราก็ต้อง เขาบอกว่าจีกรรมคำนี้แหละเราต้องคิดให้รอบคอบซะก่อนจึงปล่อยพูดปล่อยหมัดปล่อยมวยออกไป อันนี้แหละหลักการ เรียกว่า อดีตกรรม เมื่อเราพูดไปแล้ววันวานวันก่อนเดือนก่อนปีก่อนมันจะมาย้อนให้ผลเรา อดีตให้ผลแต่มันไม่ใช่ อดีตชาตินะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ อดีตเมื่อวานวันก่อนเดือนก่อนปีก่อนเป็นอดีตเหมือนกันนะ ปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้เราหลวงพ่อพูดในขณะนี้นะเป็นพูดเป็นคำเป็นคำแต่พูดจบไปแล้วนะเป็นอดีตไป ผ่านไปอดีตแต่ยังคำไหนยังไม่ได้พูดอันนั้นเป็นอนาคตนะยังไม่ได้พูดนะ เพราะนั้น คำว่าอดีตอนาคตปัจจุบันนี่แหละ ให้พวกเราเขาทั้งหลายเข้าใจปัจจุบันคือกำลังพูดปัจจุบันกรรม ปัจจุบันในการกระทำ แต่เมื่อพูดออกไปแล้วเป็นอดีต คำพูดทั้งหลายเป็นอดีตทั้งหมด แต่ยังคำยังไม่ได้พูด วันพรุ่งนี้ยังไม่ได้พูดนะ ยังเป็นเรื่องของอนาคตอยู่ จะได้พูดหรือยัง จะได้พูดหรือไม่ได้พูดก็ยังไม่รู้อีกเหมือนกัน เพราะคำอยู่ในอนาคตนี่แหละ แต่ปัจจุบันให้พระพุทธองค์ในหลักของพุทธศาสนาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านว่า ปัจจุบันมีคุณค่ามีประโยชน์มาก ถ้าทำดีในปัจจุบันขณะนี้ เดี๋ยวนี้ขณะนี้เราคิดดีทำดีพูดดีในปัจจุบัน อนาคต มันก็ต้องดีมันก็ต้องให้ผล อดีตที่ผ่านมา ต่อไปมันก็เป็นผลดีไม่มีใครด่าไม่มีใครว่า ไม่มีใคร ยกโคตรยกแส้มาด่าเรา เพราะอะไรเพราะเราทำดีมองดูในอดีตการกระทำของเราดี และอนาคตต่อไปภายหน้าเขายกย่องว่าอันนี้เป็นคนดี แต่เขายังก็ไม่ยากบางคนเขาก็ไม่ยกย่องเต็มปากเต็มคำเท่าไหร่นะ เพราะอะไรเพราะไม่รู้จะออก ต่อไปภายภาคหน้าไม่รู้จะออกหัวออกก้อยใช่ไหมล่ะ <laughs> ทำดีอยู่ในวันนี้นะแต่ วันต่อไปเนี่ยทำไม่ดีจะทำยังไง พอทำไม่ดีขึ้นมากันเลยทำไงนะเสียหายผู้ยกย่องอีกเพื่อช่วยผู้เชิดชูอีกต่างหาก เห็นไหมเลยไปหายกย่อง ต่อไปเห็นไหมเสียหาย ไอ้คนที่ยกย่องที่เชิดชูนั่นก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเหมือนกัน เงียบกริบ เพราะอะไรมัน ตัวเองว่าดีใช่ไหมพอต่อมาแล้วเขา พอมันออกไปในทางที่เลวที่ชั่วใช่ไหม คนพูด ปามาททั่วบ้านทั่วเมืองคนดูถูกทั่วบ้านทั่วเมืองเลยไอ้คนที่ยกย่องนั่นก็เงียบเก็บ โอ้หายขายขี้หน้าจริงๆนะในใจนะ แล้วก็ผลที่สุดคนนี้นะ เพราะนั้นคนทั้งหลาย ถ้าจะยกย่องจะเป็นใครก็ตาม ถ้าจะยกย่องก็เลยยังไม่กล้ายกย่องเต็มปากเต็มคำมีแต่อำบึกอำบึก พอท่านตายไปแล้วท่านมรณภาพไปแล้วนะ พูดได้เต็มปากเต็มคำโอ้ท่านเป็นคนดีจริงๆว่ะ เพราะนั้นท่านปฏิบัติอย่างง้นอย่างนี้เลยพูดได้เต็มปากเต็มคำเพราะ ท่านไม่ได้คิดจะทำกรรมต่อไปอีกแล้วนะหมดแล้วในการ มีแต่ผลงานของท่านที่ผ่านมา เราก็เลยยกย่องเชิดชูเพราะว่าท่านได้ทำสิ่งที่ดีเอาไว้ทั้งหมดนะ นี่แหละ อันนี้สรุปแล้วก็คือ กรรมคือการกระทำเพราะนั้นเราสิ่งที่มันไม่ดี อย่าทำถ้าทำไปแล้วนะ ไป กี่ร้อยกี่พันปีก็ คนก็ยังดูถูกเหยียดหยามเรา เห็นไหมหลักของพุทธศาสนาเนี่ยอย่างท่านเทวทัต ท่านก็ทำกรรม ในอดีตทำกรรมไว้ในครั้งพุทธกาลทำกรรมกับพระพุทธเจ้าเอาไว้เนี่ย มาทุกวันนี้เขาก็ยังท่านเทวทัตเนี่ยทำตนไม่ดีฮะ ยังดูถูกมา พระขึ้นเทศธรรมาสเมื่อไหร่ท่านก็พูดไปพระพุทธเจ้าดีอย่างงุ้นดีนี่ เทวทัตไม่ดีอย่างงุ้นไม่ดีอย่างนี้ ทำมกถึกนักเทศทั้งหลายทั้งปวงเขาก็ยกย่อง แปลว่าเทวทัตนี่ พุทธศาสนายังมีอยู่ตราบใดนะ แปลว่าคำที่ไม่ดีของท่านเทวทัตเนี่ยก็คงจะ นานเท่านานอยู่ตราบนั้นเหมือนกัน เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันนะ ถ้าว่าคนใดก็ตามจะเป็นผู้ใหญ่ใน บ้านในเมืองในแผ่นดินก็ตามถ้าเราทำสิ่งที่มันไม่ดีเขาจะบันทึกเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์นะ เป็นประวัติศาสตร์ในแผ่นดินเป็นประวัติศาสตร์ในประเทศชาติชาติไทย เพราะนั้นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ดีอย่างหลวงพ่อนี่ก็ดีเหมือนกันนะหลวงพ่อเตือนหลวงพ่อเหมือนกัน แต่หลวงพ่อนะแก่ปานนี้แล้วนะหลวงพ่อก็คิดนะมองดูแล้วสิ่งที่มันไม่ดี อย่าคิดอย่าทำอย่าพูดในสิ่งที่มันไม่ดี คิดทำพูดในสิ่งที่ดีเป็นประวัติศาสตร์ต่อไปภายภาคหน้า ถึงตัวเองจะไม่ให้เป็นประวัติศาสตร์ก็เถอะ แต่ลูกหลานญาติโกโหติกา ลูกศิษย์ลูกหาคนในบ้านในเมืองคนในประเทศชาติชาติไทย แต่เมื่อเราทำสิ่งที่มันไม่ดีเขาก็บันทึกไว้แล้วโอ้โหหลวงพ่ออิน สมัยนั้นมีศรัทธาญาติโยมเข้ามาเคารพนับถือเลื่อมใส แต่ผลที่สุดเลวอย่างนั้นไม่เลวอย่างไม่ดีอย่างงุ้นอย่างนี้มันก็เป็นประวัติใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าว่ารักษาคุณงามความดีไปตลอด รักษาศีลรักษาภาวนาแนะนำดีพูดดี คิดดีทำดีพูดดีให้กับศรัทธาญาติโยมพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา อันนี้ก็เป็นผลดีไปตลอดไปนี่แหละ ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจึงบอกว่า ให้พวกเรารักษาตัวเองรักษาศีล รักษากายวาจาให้เรียบร้อยให้เป็นผู้มีศีลอยู่ตราบใดนั่นแหละเป็นประวัติที่ดี เกลือรักษาความเค็มชั้นใด เรา ก็ให้รักษาคุณงามความดีถึงจะไปอยู่ตกประเทศไหนอยู่ในชุมชนกลุ่มใด เราก็ต้องเป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดี เหมือนกับเกลือนะตกไปอยู่ในประเทศไหนดินแดนใดเกลือก็คือเกลือนะยังเค็มอยู่ยังตลอดไป นี่ก็เหมือนกันเราไปอยู่ณสถานที่ใดก็คงจะให้เป็นคนดีตลอดไปนั่นแหละ เลิศประเสริฐที่สุดนะพระเณรลูกหลานทุกองค์ทุกคนนะศรัทธาญาติโยมทุกคนนะ อันนี้หลวงพ่อเน้นเรื่องกรรมมันเนี่ยกรรมคือการกระทำสิ่งที่มันไม่ดีอย่าคิดอย่าทำอย่าพูด ในสิ่งที่มันไม่ดี ให้คิดทำพูดในสิ่งที่ดีที่เป็นกุศลเป็นว่ากุศลกรรมกรรมดี เมื่อเรามีกุศลกรรมอยู่ในตัวของเราแล้วอยู่ณสถานที่ใด ไปณสถานที่ใดเกิดมาพบใดชาติใด ก็มีแต่ความร่มเย็นผาสุขเพราะ เราทำแต่กรรมดีคิดดีทำดีตลอดไปนะ อันนี้ก็เป็นแนวความ เป็นแนวธรรมคำสอนของพุทธศาสนานะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ ตอนนี้ไปรับพรนะตอนนี้นะพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะตอนนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารสุยะถามณิโชติ ระสุยะถา สัพพิติโย วิวาชัน ภาโร โค วินาศตุมาเต ภาวะตวันตารายโย สุขี กายยุโก ภาวะอภิวันทนาสีลิสนิจ จังวุฒาปจายโน จัต ตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังยาสสัทธาตถากเต
อาจาราสุปฏิทิตา
สีลัญจายัสสะกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตัง สังเขปาสาโดยัสสะทิอุชูภูตันจดัสนัง อันดาลิโตติตังอาโหอาโมคันตัสสะชีวิตัง ตัสสมาสาทานจะสีลัญจาปะสาดังธรรมดัสนัง อนุยุนเชตเมธาวีสรังบุทธานาสาสนันติภวตุสัพพมังกาลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังและดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอดไลน์ Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสังละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา